สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ at TikTok รวมถึง Channel ใหม่ Sound of Love Channel ที่มีคลื่นพลังเสียงดึงดูดความรักเนื้อคู่เงินทอง ทุกๆอย่างที่ต้องการนะคะ อาจารย์ซันจะทยอยลงคลิปไว้ให้กดติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดไว้ฟังนะคะ คำแนะนำจะอยู่ใต้คลิปนะ อย่าลืมกดติดตาม Channel นี้เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมานะคะ เอาละราศีธนูเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ ไล่เรียงกันไปในแต่ละหัวข้อเหมือนเช่นเคยค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักคู่ที่เป็นประเด็นราศีธนูนะคะ No contact เป็นอย่างไรบ้าง มีสัญญาณที่ดีอยู่นะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาหรือไม่ก็ตัวเขาอะนะคะ คิดถึงคุณนะคะ อยากกลับมาเนาะ แต่ก็กลัวผิดหวัง ประมาณนี้แหละ มีเกณฑ์กลับมาไหมก็มีเกณฑ์อะกลัวผิดหวัง แต่ยังไงก็คืออยากจะกลับมานะคะ เอ่อตัวเขาเองพลังงานหลักก็คือพลังงานหลักของคุณทั้งสองเป็นคิงถือเหรียญมันมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นด้วยกันทั้งคู่ หรืออาจจะสับกันได้ไวเวอร์ซ่านะคะ แต่ว่ามีความกลัวผิดหวังที่ฝั่งเขา หรือตัวเขาในเวลานี้เสียใจมากเลยที่ครั้งนั้นน่ะเคยทำร้ายจิตใจคุณ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาคิดได้ปรับปรุงตัวแล้วมีเกณฑ์ว่าเดือนตุลาคมหรือหลังจากตุลาคมไปสักสามเดือนนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา อย่างแรกเลยอยากขอปรับความเข้าใจ อยากขอโทษ อยากให้คุณให้อภัยนะคะ ซึ่งคุณทั้งคู่ชะตามันยังคงหมุนเวียนให้ได้มาเจอกันอยู่ พลังงาน Wheel of Fortune การกลับมาของเขาหนนี้คือดีค่ะ แต่เพียงแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่อะ ไม้เท้ามันอยู่ที่ฝั่งคุณนะคุณเป็นเด็กถือไม้เท้า คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับใคร กับรักครั้งใหม่ก็ได้ หรือจะกับเขาคนนี้ หรือว่าจะกับเขาหรือเธอคนนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี หนนี้คือกลับมาอีกทีหนึ่งคุณจะเป็นฝ่าย กุมสถานการณ์ ความสัมพันธ์ คุณจะเป็นฝ่ายอยู่เหนือความสัมพันธ์ คุณจะเป็นฝ่ายกำหนดได้เองว่าต้องการที่จะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน แล้วก็เขาเองก็จะต้องรับฟังด้วยหัวใจ แล้วก็ถ้าอยากที่จะมีคุณไว้อะ เขาก็จะต้องทำในสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้อะไรที่เป็นข้อบกพร่อง เขาก็จะต้องปรับปรุงตัว พลังงานของ Judgment มันคือการปรับปรุงตัว มันคือการการปรับเปลี่ยน การแก้ไข นะคะ จากร้ายกลายเป็นดี พลิกฟื้น ดังนั้นแล้วเนี่ย การกลับมาหนนี้มันมีนัยยะสำคัญว่าอาจจะสามารถที่จะรีคอนกันได้ ถ้าเกิดว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าอยากจะไปต่อนะคะ ต้องดูที่ความรู้สึกคุณด้วยนะคะ เพราะว่าโชคเข้าข้างคุณแหละ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้เขาก็จะยอมรับด้วยความรักด้วยความเข้าใจด้วยนะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ ไวเวอร์ซ่า เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยกว่า หรือตัวคนอายุน้อยกว่าเขาเยอะ เกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่ไกลกัน คนแดนไกล เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวผิดหวัง ใจสลายนะคะ มาก่อนหน้านี้นะคะ ชะตาชีวิตก็พลิกฟื้นแล้วจริงๆนะ เอาล่ะ คนโสดราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อย สำหรับคนโสดราศีธนูนะคะ คนโสดราศีธนูจะพบเจอรักครั้งใหม่แบบไม่คาดฝันนะคะ Eight of Swords ในสถานที่ที่ไม่คาดฝันหรือคนที่คุณไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยเจอเคยรักกันนะคะ หรือว่าเป็นคนใหม่ที่เจอในสถานการณ์ที่ไม่ไม่คิดว่าจะเจอกันแบบนี้ เช่น เดินทางไปไหนกับครอบครัวแล้วได้เจอกันแบบปั้งนะคะ หรือว่าอยู่ในเว็บเดทแล้วเขาทักทายมาบอกชอบคุณ ต้องการเรียนรู้ อยากจะเดินทางมาหาแบบรวดเร็ว แต่ไม่ใช่สแกมเมอร์นะ อันนั้นเดินอยากจะเดินทางมาหารวดเร็วแต่ปากแต่อยากได้เงินคุณนะ มันคนละเรื่องกัน การที่เขาอยากจะเดินทางมาหารวดเร็วก็คือเขาอาจจะบุ๊กตั๋วเดินทางมา แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเจอคุณคนเดียว แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะชนะในเกมนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาชอบคุณมากนะคะ อาจจะบังเอิญบังเอิญเขาก็มีเกณฑ์จะมาดูตัวใครหรือเปล่า แต่เจอคุณเนี่ย เจอคุณเขาให้แล้วคือมันถูกใจอย่างจังนะคะ ถ้าเขาเดินทางมาหาคุณก่อนได้เปรียบ เพราะเขามีสิทธิ์จะอยู่ยาวกับคุณ แต่ถ้าเขาเดินทางไปเจอใครก่อนแล้วต้องการจะเจอคุณที่หลังคุณมีสิทธิ์เล่นตัวได้นะ คุณมีสิทธิ์ให้เขามาหาคุณในครั้งหน้าได้นะคะ เพราะเราก็ต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองเหมือนกันนะ แต่พลังงานออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอคนที่เขาจะเลือกคุณก่อนใครอื่นนะ อันนี้คือสำคัญนะคะ แล้วก็คนคนนี้มีพลังงานของการเป็นเนื้อคู่ค่อนข้างสูง เป็นคนที่คุณจะได้แต่งงาน เป็นคนที่คิดฝันไว้ เป็นคนที่เคยอธิษฐานขอพรไว้ทั้งหมดทั้งมวล จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ อย่างช้าก็คงจะอยู่ที่ประมาณ สิบ สัปดาห์ขึ้นไป หรือว่าก่อนเดือน สิบ ปีหน้ายังไงก็จะต้องได้เจอกันนะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งรอบรู้ในทุกทิศทางเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเป็น Magician อะยังไงคุณก็ได้รับในสิ่งที่คุณขอครบเลยอะนะคะ มันคือการ manifest แล้วคุณได้คนคนนี้ตามที่คุณอธิษฐานขอพร แต่บางทีคุณอาจจะช็อกไงว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยขอพระแม่ลักษมีไว้แล้วคือตรงหมดเลยอะไรเงี้ยขอพระแม่มาไว้แล้วได้ตรงตรงปกทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งฐานะการเงินถึงได้บอกว่าเวลาขอพรหรือว่าเขียนสิ่งที่ต้องการเขียนให้ละเอียดกี่ข้อก็ได้ และอย่าลืมหมั่นเอามาอ่านด้วย บางทีมันอาจจะมีตรงนี้ที่เออเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเอาตัดออกดีกว่าขอเพิ่มตรงนี้นะมันมีการเพิ่มลดได้อยู่ตลอดเวลาสำหรับแพลนนะคะสำหรับสิ่งที่คุณต้องการด้วย เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลม เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางแล้วเจอเจอกัน เกี่ยวเนื่องกับคนในครอบครัวนำพาความรักมาให้ เกี่ยวเนื่องกับคนในโซเชียลมีเดียก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเป็น Magician คุณมีโอกาสได้เจอในทุกทิศทุกทิศทางในแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง เหมือนจะมีข่าวดีนะ หลังจากที่คุณรอมานานนะ ข่าวดีคือคุณได้เริ่มต้นใหม่อ่ะ <laughs> เอ้ย คุณเตรียมที่จะถอยหรือยังคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณยังไม่เตรียมที่จะถอยแล้วรอความชัดเจน เดี๋ยวเขาจะบอกคุณว่าเขาเจอคนที่ถูกใจแล้วนั่นเองนะคะ มันอาจจะช็อกตัวคุณก็ได้ มันจะไปเร็วแบบฟ้าผ่าแบบไม่คาดคิด นะคะ เนื่องจากว่าพลังงาน The Tower แล้วก็ห้าเหรียญมันขึ้นที่ฝั่งคุณ The Tower ขึ้นที่ฝั่งเขานะ เขาตัดสินใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวเลยว่าน่าที่จะกำลังจะบอกคุณแล้วว่าเขาเจอคนที่ถูกใจแล้ว ตัวเขาเป็นควีนถือเหรียญนะคะ หรืออาจจะสับกันได้ก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเกมนี้ในเดือนตุลาคมนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์การบอก บอกบอกตรงๆว่าเขาเจอคนที่ถูกใจแล้ว หรือคุณเจอคนที่ถูกใจแล้ว แล้วก็ไม่อยากไปต่อนะคะ เพราะว่าคุณโชคดีตรงที่คุณจะได้เจอคนที่อยากจะแต่งงานกับคุณจริงๆอ่ะสิบถ้วยนะคะ ส่วนคนคนนี้ไม่ได้มีอะไรที่ตรงสักอย่างหนึ่งนะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะใช้เวลาคุยกันนานเลยมีความหวังก็ได้ หรือถ้าเขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ เดี๋ยวเดือนตุลาคมหรือก่อนก็ได้ มันคือมันเร็วๆนี้เขาจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ว่างนะ เขาไม่สามารถเดินทางมาได้ เหตุผลร้อยแปดพันประการ ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าเขาไม่มา และเขาไม่คิดที่จะไปต่อนะคะ ก็ควรที่จะพอแค่นี้ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง เพราะว่า พลังงานหลักคุณก็มีสิบถ้วย เขาก็มีสิบถ้วย คุณทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะเจอคนที่จะได้รักและแต่งงานกันนะคะ ดังนั้นอย่าหยุดนะ อย่าหยุดความฝันของคุณไว้ แค่คนที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยในชีวิต อย่าไปพยายามเคลมให้เขาเป็นด้วย บางทีฟังคอมเมนต์แล้วก็เหนื่อยว่าแค่คุยกันคุยสองปีไม่ได้เจอหน้าแล้วไปเรียกเขาว่าแฟนอะ มันเป็นการมโนเกินไปนะลูกนะ เพราะว่าตัวจริงมันจะไม่เหมือนนะคะ บอกเลยว่าคุยกันกี่ปีไม่นับ นับกันวันที่เจอ แล้วถึงจะรู้ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำ เกี่ยวเนื่องกับความผิดหวัง เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึก ช็อกนะคะ รู้สึกตกใจนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการเริ่มต้นใหม่กับพลังงานใหม่ๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่ คนมีคู่เป็นอย่างไร ราศีธนูคะ คนมีคู่ราศีธนูอ่าจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงเรื่องเอกสาร แต่มันก็อาจจะทำให้คุณเหนื่อย คุณมีเกณฑ์คุณและเขาเลยอ่ะคนเนี้ย คุณและเขามีเกณฑ์การจะต้องเตรียมการเรื่องเอกสารเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอกสารเรื่องวีซ่า เอกสารเรื่องคู่สมรส เอกสารเรื่องการเดินทาง เดือนนี้อาจจะยังไม่สมหวังนะคะ อาจจะต้องรอต่อไปอีกประมาณ เจ็ดสัปดาห์เนาะ เจ็ดสัปดาห์ขึ้นไปถึงจะผ่านฉลุยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ เดือนกว่าๆนะคะ เอกสารการเดินทางคู่สมรสอะไรใดๆเลยอ่ะ ถึงจะได้รับดั่งใจ แต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่คู่ของคุณน่ะมีเกณฑ์จะสามารถยังเดินทางมาหาคุณได้อยู่อันนี้พูดถึงในกรณีต่างชาติ ในกรณีที่เป็นคนไทยด้วยกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การยุ่งวุ่นวายเรื่องเอกสารทางการเงินนะคะ เกี่ยวเนื่องไปถึงอนาคตคุณ หรือเกี่ยวเนื่องในการ support คุณ เกี่ยวเนื่องกับตัวคุณ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้นะคะ อาจจะได้เงินจากคู่ของคุณล่าช้า หรือคุณอาจจะไม่สามารถที่จะ support คู่ของคุณได้เต็มที่ เพราะว่ามันมันติดสถานการณ์คือมันติดขัดทางด้านการเงิน ขอให้พูดคุยกันให้ดีๆนะคะแล้วก็เรื่องให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลน่ะมันยังมีอยู่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังเหมือนอย่างที่ผ่านมา เพราะว่าสถานการณ์ของประเทศเราก็ช่วงนี้หรือทั่วโลกช่วงนี้นะคะ การที่เขาสามารถดูแลคุณได้ แม้ว่าจะไม่ได้เต็มที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ ดีกว่าหลายๆคนที่ไม่มีคนดูแลนะคะคุณผู้ชายก็อาจจะต้องบอกให้คุณผู้หญิงคุณเข้าใจว่าเออสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไร อย่าเก็บไว้คนเดียวมันจะเครียดนะคะ ระมัดระวังเรื่องไมเกรน เรื่องสุขภาพ เรื่องกระดูก เรื่องการผ่าตัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาไว้ด้วย อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ผ่าตัดเกี่ยวกับนี่แหละค่ะ ข้อกระดูกนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี่แหละค่ะ เส้นประสาทปลายประสาทอะไรพวกนี้ด้วย มันจะเข้ามาทำให้หงุดหงิดวุ่นวายนะคะ ทำให้จะต้องเสียเงินเสียทองนะคะ แล้วก็คุณสามารถบอกคู่ของคุณได้ว่าคุณมีปัญหาสุขภาพตอนนี้นะคะ เพื่อจะได้วัดใจกันไปเลยในเรื่องของการดูแลกันและกันเคียงข้างกันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าด้วยเรื่องเอกสารยังติดขัดอยู่รอไป อยู่ที่ประมาณ เจ็ด สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ทุกอย่างจึงจะสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการ ไม่ใช่ไม่สำเร็จแต่รอนะ แต่รอ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลม เกี่ยวเนื่องกับอาการนะคะ ในร่างกาย เกี่ยวเนื่องกับการปวดหัวสุขภาพกระดูกไขสันหลัง การผ่าตัดอาจจะมีนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นาน แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสุขภาพก่อนก็ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดค่ะ แค่ทานยาเท่านั้นเองนะคะ แค่ทานยาดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ การเงินช่วงนี้ระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็ขอให้ช่วยกันประหยัดสักนิดหนึ่งนะคะ การเดินทางอาจจะมาล่าช้านะคะ เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ